รู้แล้วแก้ได้กับสายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด ผู้ใช้งานโดรนการเกษตรอาจเคยเจอปัญหาขณะโดรนฉีดพ่น โดรนไม่สามารถบินขึ้นได้ในโหมดของ ออโต้หรือ บินขึ้นได้แต่ ฉีดพ่นไม่ได้ในโหมดของ manual เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบปัญหาที่เจอกันนะครับ จากปัญหาเบื้องต้นที่ได้กล่าวมานะครับเรามาดูปัญหาแรก ในโหมดการบินออโต้นะครับ ให้เรากดวิงวอนนะครับ แล้วเริ่มต้นการบินนะครับ ครับจะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาว่าแทงว่างเปล่า เรากดลองอีกครั้งครับ ตอนนี้ไม่สามารถกดขึ้นบินได้ กดยกเลิกครับ จะเห็นได้ว่าจะมีข้อความแจ้งเตือนที่รีโมทนะครับให้เรากดเข้าไปดูนะครับ ข้อความจะแจ้งเตือนขึ้นว่าเกิดข้อผิดพลาดของเหลวนะครับ เรากดออกอีกทีนึงครับ แล้วเรามาทำการตรวจเช็ค ระดับของเหลวที่รีโมทครับ เห็นได้ว่าตอนนี้ระดับของเหลวอยู่ที่ศูนย์นะครับทางทางที่เราได้เติมน้ำที่ตัวโดรนไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปดูปัญหาที่ในโหมดเมนวลนะครับ ครับเรามาดูปัญหาที่สองนะครับในปัญหาของระบบ บินแบบเมนวลนะครับ ระบบบินแบบเมนวลจะสามารถบินขึ้นได้แต่เราจะไม่สามารถฉีดพ่นได้นะครับเรามาดูกันนะครับ
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ บินขึ้น โดรนอยู่บนพื้นใบพัดกำลังหมุนโปรดรักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัย บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว
ครับเราจะทำการฉีดพ่นนะครับ
ใช้งานการฉีดพ่น
ตอนนี้เราจะไม่สามารถฉีดพ่นได้
เปิดใช้งานการสเปรย์
ครับจะเห็นข้อความแจ้งเตือนอยู่ที่หน้าจอรีโมทนะครับ เกิดข้อผิดพลาดระดับของเหลวนะครับ ก็จะมีปัญหาดังนี้นะครับ แล้วต่อมานะครับให้เรามาสังเกตอยู่ที่ ระดับของเหลวในถังนะครับจะเป็นศูนย์ จากที่เราพบปัญหาทั้งสองโหมดนะครับทั้งบินแบบออโต้นะครับและก็บินแบบ manual ต่อไปเราจะไปทำการแก้ไขปัญหาอยู่ที่ตัวโดรนกันนะครับครับหลังจากที่เราได้ทดสอบและได้เจอปัญหา ในบริเวณชุดลูกลอย เดี๋ยวเราจะไปทำการถอด ชุดลูกลอยออกมาตรวจเช็คนะครับ เราจะทำการถอด น็อตชุดลูกลอยอยู่ด้านใต้ถังนะครับ ในใต้ถังของตัวโบนชุดลูกลอยจะมีโอลิงอยู่ตรงนี้นะครับระวังหายกันด้วยนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ถอดชุดลูกลอยออกมาเราพบว่าที่ชุดลูกลอยจะมีพวก เศษแม่เหล็ก ติดอยู่ที่บริเวณทุ่นลูกลอยนะครับหากมีสิ่งสกปรกหรือแม่เหล็กเข้ามาติดอยู่ที่ทุ่นลูกลอยนะครับจะทำให้ลูกลอยกับเซ็นเซอร์ ไม่สัมผัสกันนะครับ และจะไม่สามารถตรวจจับปริมาณน้ำในถังได้นะครับ หากตรวจจับปริมาณน้ำในถังไว้ได้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์จะส่งสัญญาณไปที่ปั๊มนะครับจะทำให้ปั๊มหยุดทำงานเพื่อป้องกันการเสียหายของปั๊มได้นะครับดังนั้นนะครับโหมด manual จะไม่สามารถฉีดพ่นได้นะครับและโหมด auto จะไม่สามารถขึ้นบินได้นะครับ ครับสำหรับการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับให้เราทำการตรวจเช็คชุดลูกลอย และทำความสะอาด ชุดลูกลอยเป็นประจำนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดนะครับเราจะทำการประกอบกับที่เดิมนะครับ ข้อควรระวังนะครับโอลิงตัวนี้ห้ามให้หายนะครับ จะเป็นโอลิงที่ป้องกันน้ำรั่วนะครับ ใส่โอลิงไปก่อนนะครับ และนี่ก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นที่ผู้ใช้งานสามารถแก้ไขปัญหาเองได้และพบกันใหม่ในรายการรู้แล้วแก้ได้กับสายด่วนบริการหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ